อายุน้อยร้อยล้าน The Special ช่วงนี้ ขอพาไปพบกับการตีแผ่ เปิดเผยทุกมุมมอง และเบื้องหลังของธุรกิจอุตสาหกรรมเครือข่าย จากคนวงในที่ทำจริงมากว่า สามสิบ ปีทำรายได้เกือบร้อยล้านบาท กับความลับของความสำเร็จที่จะมาเปิดเผยทำได้จริงไหม หลอกลวงหรือเปล่า ตามคุณก้องไปพบกับความจริงจากเขาคนนี้กันเลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้าน The Special ครับ เป้าหมายของพวกเราอายุน้อยร้อยล้านครับ อยากให้ทุกคนมีรายได้ที่ สอง มีธุรกิจที่ สาม ครับ จะเป็นอะไรก็ได้ ขอให้เรามีรายได้เพิ่มเติมครับ วันนี้ครับ ขอพาไปเจาะลึกตีแผ่ของธุรกิจที่หลายคนเรียกว่าธุรกิจขายตรง เอ็ม แอล เอ็ม ธุรกิจเครือข่ายครับ แต่ธุรกิจนี้นะฮะเต็มไปด้วยความกังวลใจของหลาย ๆ คน หรือมีความรู้ความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้ไปเจาะลึกเกี่ยวกับธุรกิจนี้นะครับ ธุรกิจนี้นะฮะเขาว่ากันว่ามีมูลค่าธุรกิจประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ และมีผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนครับ มีคนที่ active ในธุรกิจนี้ประมาณ สอง ล้านคน แต่มีคนที่สำเร็จกับธุรกิจนี้เพียงแค่หลักพันคนครับ ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถเป็นพันคนนั้นได้ วันนี้มาติดตามกันครับ พี่ยศสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
และนี่คือผู้ที่จะสามารถตอบเราได้ทุกคำถามนะฮะวันนี้เราจะเรียกว่าขายตรงเครือข่าย
ครับ
เอ็ม แอล เอ็ม หรืออะไรดีครับพี่
เป็นอุตสาหกรรมเครือข่ายแล้วกัน
อุตสาหกรรมเครือข่ายแล้วกันนะครับ
ฮะ
ต้องขอบอกนะครับ วันนี้อาจจะเต็มไปด้วยความกังวลใจนะผมไม่รู้จะเอาตัวเองเป็นฐานะพิธีกรดี
ครับ
หรือฐานะบอกว่าประธานบริษัทอินดีมดี
ครับผม
แต่ก่อนอื่นต้องถามครับ พี่ยศครับพี่ยศตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนี้สี่สิบสี่ครับ
สี่สิบสี่ ปีทำธุรกิจเครือข่ายมาทั้งหมดกี่ปีครับ
โอ้ถ้านับถึงวันนี้ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ด ปีทำธุรกิจอินดีมมากี่ปีครับ
ครับ กำลังจะเต็มห้าปีแล้วครับ
ห้า ปีตั้งแต่วันแรกของการทำบริษัท
ครับ ตั้งแต่วันแรกที่เจอพี่ก้องเลย
ครับ
ฮะ
มีรายได้จากอินดีมกี่บาทครับ
รวมทั้งหมดตอนนี้ก็เจ็ดสิบสองล้านบาท
เจ็ดสิบสอง ล้านบาท
ฮะ
ช่วยอธิบายคำว่า เจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับ
ฮะ
เป็นเงินสด เป็นรายได้ยังไม่หักต้นทุนหรืออะไรครับ
เป็นรายได้ที่เกิดจากการทำธุรกิจอินดีมทั้งหมดเข้ามาเป็นกำไร
ครับ
ทั้งหมดเลยฮะ
เจ็ดสิบสอง ล้านบาท
ไม่มีต้นทุนอยู่ในนั้นแล้ว
วันแรกครับ ลงทุนไปทั้งหมดกี่บาทครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันนานแล้วเหมือนกันนะพี่ก้อง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ครับ
มีรายได้จากที่นี้ทั้งหมดกี่บาทครับ
เจ็ดสิบสองล้านฮะ
ภายในเวลา
สี่ปี
หลายคนอาจจะถามว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
ครับ
เป็นเรื่องขายฝัน
อ่าฮะ
เป็นเรื่องหลอกลวงหรือเปล่า
ครับ ครับ
มีหลักฐานพิสูจน์หรือไม่อย่างไรครับ
ก็มีมันก็เป็นสลิปก็โอนเงินเนี่ยนะฮะน่าจะพิสูจน์ได้อยู่เนาะ
ครับ
ฮะว่าได้รับมาจริง
แล้วก็ในฐานะที่เป็นประธานบริษัทก็เห็นการจ่ายเงินจริงๆครับ
<laughs> ครับผม
และไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ อีกหลายคนเลยครับ
ก็พี่ก้องต้องเซ็นจ่ายทุกรอบอยู่แล้วฮะ
อ่า หรือธุรกิจอินดีมเนี่ย
อ่าฮะ
มันจริงหรือเปล่า มันมีรายได้หรือเปล่า มันหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าครับ
ครับ ครับผมได้นะ <laughs> ครับจะบอกว่ายังไงดีอ่ะก็เราลงมือทำ
ครับ
ครับตามที่ทางบริษัทได้ขออนุญาตไว้ครับแล้วเราก็เราก็ได้รับตามนั้นจริงๆฮะ
ก็คือตามเอกสารที่สามารถที่จะชี้แจงได้
ก็ก็ใช่ครับเพราะว่ารายได้ที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ได้รับการโอนมาจากทางบริษัททั้งหมดจริง
แต่ทำไมหลายคนเขาบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง เต็มไปด้วยการขายฝันใครลุกที่หลังช้า
ๆครับ
มันคืออะไรครับในฐานะที่พี่ยศทำสำเร็จมาแล้วแล้วอยู่ในวงการนี้มากว่า ยี่สิบ ปีครับ
ครับ เคยได้ยินคำพูดที่บอกว่าลุกก่อนก็รอดใช่ไหมลุกทีหลังก็จ่ายรอบวงใช่ไหมฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของตัวบริษัทที่เขาเลือกเข้าไปทำฮะว่ามันเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมหรือแม้แต่ตัวของทีมบริหารว่าเขามีวิสัยทัศน์ในการบริหารงานแบบไหนผมว่าเป็นส่วนสำคัญนะพี่ก้อง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงคำว่าแชร์ลูกโซ่หรือธุรกิจที่มันผิดกฎหมายเลยเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้รับอนุญาตจากสคบเนี่ยชัดเจนละครับเราแค่กำลังมองหาโอกาสว่ามันคืออะไรเท่านั้นเองโอกาสที่เราจะคว้าคืออะไรตอนนั้นก็ได้รับโอกาสมาจากน้องคนหนึ่งที่ผมเห็นพี่กำลังลำบากผมมีโอกาสมอบให้พี่รับไหมผมก็ไม่ลังเลเลยเอาสิขอไปฟังหน่อยมันคืออะไร แล้วผมก็ได้มามาเจอกับธุรกิจอินดีมผมได้มาเจอกับพี่ก้อง ผมได้มาเจอกับแผนการตลาดมหัศจรรย์แบบนี้ผมได้มาเจอกับสินค้าที่มันเป็นนวัตกรรมแบบนี้ แล้วมันก็ไม่มีคำว่าลังเลเลยฮะผมก็ตัดสินใจ สำเร็จตั้งแต่วันนั้นเลย
ครับถ้าต้องใช้พื้นที่นี้ฮะในบอกสมาชิกอินดีมหลายๆคน
ครับ
ว่าอย่ายอมแพ้และจะมีโอกาสเหมือนกันที่พี่ยศเป็นณวันนี้
ต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่างานธุรกิจใดๆก็ตามในโลกใบนี้มันต้องเริ่มต้นจากความเชื่อถ้าหากว่าท่านเชื่อถ้าหากว่าท่านศรัทธาท่านจะหาทางทำมันได้และไม่มีวันล้มเลิกถ้าวันนี้ท่านทุ่มเทกับมัน อายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปอาจจะเป็นคุณครับ